เรื่องนี้ของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความลับ เราเคยเห็นไหมตอนคนขับรถอะแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวบางทีก็เปิดเพลงดังๆแล้วก็เต้นสุดเหวี่ยงเลยเต็มที่หรือว่า ร้องก็ร้องเต็มที่เลยมันก็ตลกดี แต่มันก็จะมีอีกแง่หนึ่งคือตอนขับรถแล้วเห็นคนอื่นขับรถงี่เง่าเห็นคนอื่นขับรถแบบไม่ค่อยเข้าท่า เราทำยังไงเรานั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นเราหรอก บางทีก็ชูนิ้วใส่เขาบางทีก็ด่าพ่อด่าแม่เขาขึ้นเสียงพูดจาหยาบๆใส่เขาเพราะว่า ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ บางทีเราอยู่คนเดียวในป่าหรือว่าเดินตามริมถนนมีขยะอยู่ในมือ หาถังขยะไม่เจอไม่มีใครรู้ ทิ้งเลยใครจะไปรู้ บางทีเราอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องของตัวเองอยู่ในบ้านของตัวเอง ทำอะไรไปไม่มีใครอยู่ก็บางทีก็มีการพูดกับตัวเองบ้าง โอ้ยไอ้จานแม่งนี่มันด่านู่นด่านี่ไปเรื่อยๆเราทำทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เพราะว่าเรามั่นใจว่าไม่มีใครรู้ และก็จะไม่มีใครรู้ด้วย แล้วหลวงพี่ก็จะบอกว่าในความเป็นจริงก็ไม่มีใครรู้จริงๆและก็ไม่มีใครเห็นจริงๆ แต่ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่รู้ในที่สุด เพราะว่าการทำตัวแบบนี้ในลับหลังคนในเวลาส่วนตัวในเวลา ปกปิด มันเป็นการ สร้าง สะสมนิสัย ไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราเป็นอย่างนี้ไปบ่อยๆ เคยเจอไหมคนที่เขาอุ๊ยเผลอพูดคำหยาบออกไปตอนที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าโกรธขึ้นมาหน่อยด่ามันเลยอุ๊ยไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าแม้กระทั่งเราอยู่คนเดียวชอบแคะขี้มูกชอบเกานู่นเกานี่อะไรอย่างเงี้ยตดเลยไม่มีใครรู้หรอก แล้วบางทีอยู่ในสังคมมันอดไม่ได้มันลืมมันเผลอ รู้ไหมว่าคนที่เขา อันนี้ก็เข้าเรื่องนิดนึงนะว่าชอบของลาของขลัง เอาจริงๆเขาจะบอกว่ามีพระเคยบอกหลวงพี่ว่าคนในยุคสมัยนี้มันไม่มีของขลังเหลือแล้ว
หมายถึงใครเนี่ย
เพราะว่าคนที่เสกคนที่ทำไม่ขลัง ต่อหน้าเราเขานั่งนิ่งนั่งแบบเท่มากพูดจาดีทุกอย่างแต่ลับหลังเขาไม่ขลัง เขาไม่ระมัดระวังเขาไม่เสียสละ อย่างบางอย่างเขาบอกว่า ถ้าจะให้ขลังนะต้องแบบว่าไม่แก้ผ้าเลยคืออาบน้ำก็ต้องปิดผ้าไว้ตลอดเพื่อเป็นการปกปิดของน่าอับอายคนเหล่านี้แหละถึงจะขลัง ก็ต่อหน้าคนอื่นเขาก็ทำ แต่ตอนอยู่คนเดียวตอนไม่มีใครรู้เรื่อง เขาก็แก้ผ้าเพราะถือว่าไม่มีใครรู้หรอก การที่ไม่ยอมฝึกตรงนี้ การที่ไม่ยอมเสียสละตรงนี้ มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ของมันไม่ขลัง ก็เพราะว่าอันเดียวกัน คนเราไม่คิดว่าความลับ ความอยู่ลับหลังคน มันจะมีผลประโยชน์หรือผลเสีย แต่มันมี ดังนี้ เราลองฝึกเอาไว้ แม่โยจะสอนหลวงพี่เสมอเลยว่า อยากจะด่าใครลับหลัง ก็ให้พูดในสิ่งที่คุณกล้าพูดต่อหน้าเขา เมื่อประโยคนี้มันไปถึงหูเขา คุณก็จะได้ไม่ต้องตกใจว่าเขาได้ยิน ต่อหน้าก็พูดเหมือนกัน ลับหลังก็พูดเหมือนกัน แต่ถ้าหากลับหลังไม่กล้าพูด ถ้าต่อหน้าไม่กล้าพูด ลับหลังก็อย่าพูด เพราะเมื่อมันไปถึงปากถึงหูเขา คุณก็ต้องมานั่งปฏิเสธ นั่งโกหก นั่งแก้ตัวอีก คือทำงานทำตัวให้ไม่ต้องทิ้งเศษ ไม่ต้องเศษนิสัยไม่ดี ไม่ต้องเศษมารยาทไม่ดี แล้วก็ไม่ต้องเศษปัญหาที่ต้องมาแก้ที่หลัง เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นเห็นหรือไม่เห็น เราทำเพื่อให้เราพัฒนาตัวเองเป็นคนดี พัฒนาตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์ ไม่ใช่เพื่อให้ชาวบ้านชื่นชม ไอ้ชาวบ้านชื่นชมมันจะเป็นผลของการที่เราเป็นคนที่น่ารัก คนที่รู้จักให้ คนที่รู้จักมีมารยาทและศีลธรรม อันนี้แหละที่เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนี้ที่บ้าน ในห้องนอน ในห้องน้ำ ในรถอยู่คนเดียว ก็ให้จงประพฤติตัวอย่างที่จะประพฤติตัวต่อหน้าคนอื่น มันจะได้ไม่มีอะไรแปลกๆหลุดออกมา ไม่มีอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดหลุดออกมา เราจะได้ไม่ต้องมาขอโทษแล้วแก้ไขในภายหลัง